บ้านเมืองของเราดี ดูดินน้อยแต่มองฟ้าเยอะ เพราะเราคือจังหวัด
นครสวรรค์
<laughs>
มาเรียนที่มหาวิทยาลัยเจ้าพระยา
ได้ความรู้
ได้ความรู้อบอุ่นคุณภาพ
อบอุ่นคุณภาพ
<laughs>
เรามั่นใจ
มหาวิทยาลัยเจ้าพระยา
มหาวิทยาลัยเจ้าพระยา
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
การศึกษาเป็นเรื่องที่พูดกัน ไม่รู้จบไม่ว่ายุคอดีตสู่ยุคปัจจุบัน แล้วมันก็จะยันยาวไปสู่อนาคตนะครับ มีหลวงพ่อองค์หนึ่งเจ้าวาดวัดวัดหนึ่งที่นครสวรรค์ พูดกับผมไว้ว่า ให้ความรัก ให้ความรู้ และก็ให้อภัย โอ้โหสิ่งนี้นะครับและท่านได้สร้างโรงเรียนให้กับนักเรียนที่ไม่มีที่เรียน2โรงแล้วก็สร้าง โรงเรียนธรรมะนะครับให้พระอีก จำไว้เลยนะฮะให้ความรักให้ความรู้แล้วก็ให้อภัย แม้แต่ใน อดีตการนะครับยังมีโครงเขียนไว้ว่า ความรู้ อาจเรียนทันกันหมด เว้นแต่ชั่วดีกระด้างห่อนแก้หรือไหว น้องๆนี่ก็สามารถเรียนเท่าเทียมเท่าทันได้กันหมด ยกเว้นว่า กริยามารยาทหรือว่านิสัย ซึ่งไม่สามารถ จะเปลี่ยนแปลงได้ใช่ไหมครับ อย่างน้องนิสัยดีคนนี้นิสัยดีไอ้คนนู้นนิสัยจะไม่ดี <laughs> แล้วก็แก้ไม่ได้แต่การศึกษาสามารถนะครับอาชีวะก็เรียนเข้าสู่มหาลัยได้เท่าเทียมกันและโลกนี้เป็นโลกออนไลน์ไปแล้ว บางคนเรียนต่างประเทศเลยก็ได้อย่างนี้เป็นต้น ถามว่ามาที่มหาวิทยาลัยเจ้าพระยาแห่งนี้ทำไม คำตอบคือก็นึกถึงธรรมชาติแหละครับว่าที่นี่เป็นจุดรวมของ ปิงวังยมน่านสายน้ำสำคัญของภาคเหนือมารวมและก่อเกิดเป็นต้นเจ้าพระยาแม่น้ำเจ้าพระยาที่นี่ จากนั้นลำน้ำใหญ่นี้ก็หล่อเลี้ยงพี่น้องในภาคกลาง เรื่อยไปกระทั่งถึงปากอ่าวไทย เป็นความยิ่งใหญ่มีเรื่องราวต่างๆไม่ว่าท่วมไม่ว่าแล้งไม่ว่าหนาว เจ้าพระยายังคงเป็นเจ้าพระยาและคนที่อยู่ต้นเจ้าพระยานะครับเขากำลัง รับรู้รับทราบศึกษา เรียนรู้เอาความรู้เหล่านี้ ไปช่วยชุมชนท้องถิ่นไปช่วยชาติบ้านเมืองผมเลยมาที่ต้นเจ้าพระยา แต่กลางเจ้าพระยานั้นผมไปมา บ่อยแล้วนะครับไปดูภาวะ น้ำท่วมที่เขื่อนเจ้าพระยาอะไรต่ออะไร ปลายเจ้าพระยาเวลาเจ้าพระยาไม่ไหลลงไปทะเลมันก็ลุกล้ำเอาน้ำเค็มเข้ามานะครับเล่นงานพี่น้องชาวสวนแต่วันนี้เรามาคุยกับ น้องๆนะครับซึ่งอยู่ต้นเจ้าพระยา เริ่มจากโอ้โหต้นเจ้าพระยาไม่ธรรมดาสูงมาก <laughs> สิ่งที่เก็บเกี่ยวเอาความรู้จากม.เจ้าพระยาหรือว่าวิทยาลัยอะไรนะฮะ
วิทยาลัยอาชีวศึกษาวิริยาลัยนครสวรรค์ครับ
ได้อะไรไปบ้าง
ครับ ในส่วนนี้ผมรู้สึกว่ารู้สึกประทับใจครับที่ได้มาเรียนที่นี่ครับเพราะว่าคณะอาจารย์ทุกท่านนะครับก็ ให้ความรู้แล้วก็ให้ความอุ่นกับนักศึกษาทุกคนครับมีความเป็นกันเองแล้วก็มีความเป็นครอบครัว ครับผมทำให้รู้สึกว่า มีความสุขที่ได้มาเรียนที่นี่ ครับผม
ได้ ถ้ามีโอกาส ที่ดีกว่านี้ เราคงไม่เลือกเรียนที่นี่
คือที่จริงแล้วนะคะหนูตั้งใจที่จะมาเรียนที่นี่อยู่แล้วค่ะเพราะว่าในฐานะบ้านหนูไม่ค่อย มีเงินนะคะส่วนใหญ่ก็เลยมาเรียนที่นี่เพราะว่าจะได้แบ่งเบาภาระของที่บ้าน แล้วก็หนูตั้งใจมาเรียนเพราะว่ามันได้งานทำไวกว่าค่ะ
ให้สั้นที่สุด
ใช่ค่ะ
ทุกเรื่องให้ไวที่สุด
ใช่ค่ะ
นะจึงเลือกเรียนที่นี่
ใช่ค่ะ
อันนี้อาชีวะนะครับอันนั้นมหาวิทยาลัย คำว่าเจ้าพระยา มีความหมาย อะไรในความรู้สึกนึกคิดของเราไหมครับ
นึกถึงการรวมตัวของแม่น้ำปิงวังยมนาถค่ะ เป็นจุดศูนย์กลางของ แม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ
เนาะ
ใช่ค่ะ
นอกเหนือจากนั้นสายน้ำเหล่านี้ยังพา ความรู้
ความรู้ค่ะ
นะเป็นที่ให้เรามาเก็บเกี่ยว
ใช่ค่ะ
ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
และได้อะไรไปบ้าง
หนูคิดว่าหนูมาเรียนที่มหาวิทยาลัยเจ้าพระยาของเราได้ทั้งความสนุกอบอุ่นคุณภาพ ได้ทั้งงานมีเงินแล้วก็ได้ความรู้และการเรียนค่ะ
วันนี้เป็นโลกแห่งความเท่าเทียมเป็นโลกแห่งความเสมอภาค ในการใช้ IT น้องเขาจึงได้ เลือกเรียน เรื่องนี้ใช่ไหมครับโดยหวังว่าจะเอา IT ที่ได้นี้ไปทำอะไรครับ
ก็ ที่หวังว่าจะเอาไอทีนี้ครับเป็นไปต่อยอดในสายอาชีพการทำงานในอนาคตครับและถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะทำพวกระบบไอทีพวกนี้ครับเพื่อสู่ชุมชนอะไรพวกนี้ครับ
หวังว่าวันหนึ่ง จะประดิษฐ์ AI เนาะ
ใช่ครับที่ผ่านมาก็ได้มีทำแล้วครับเป็นโปรเจกต์
มา
AI ครับเพื่อดูแลผู้สูงอายุครับที่จังหวัดนครสวรรค์นี่แหละครับ
ต่อไปหนูไม่ต้องมาเรียนที่นี่แล้วก็เอา AI สอนเราที่บ้านนะเนาะ
ครับก็
<laughs> ไม่ใช่นะ <laughs> ไปไม่เป็นเลย เออเออเออนะ
ครับ
มองอนาคต เพราะเราสนใจเรื่องนี้มองอนาคตในโลกที่ AI จะมาเป็นใหญ่แทนมนุษย์เนี่ย มันจะเป็นยังไงมันจะวุ่นวายไหมมันจะอะไรไหมในฐานะ
ในความคิดส่วนตัวของผมนะครับคำว่า AI นะที่จะมาทำให้มนุษย์เราวุ่นวายคือว่า ในอนาคตเนี่ยเราก็เอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับกับ AI แต่ทุกวันนี้ครับคำว่า AI เนี่ยมันไวมากจนที่เราเนี่ยบางทีเราก็ตามมันไม่ทันเหมือนกันครับบางทีบางสายอาชีพอาจจะต้องลดประชากรลงนิดนึงครับ แล้วเอา AI มาทำงานแทนซึ่งในปัจจุบันนี้เราก็ได้เห็นกันแล้ว ครับผมแต่ว่าในอนาคตก็มันก็มีทิศทางที่จะเป็นไปได้ครับ
เนาะ มีมนุษย์อยู่ที่ไหน ยิ่งมากยิ่งมีปัญหา และน้องเขาก็เลือกเรียนสิ่งที่จะไปแก้ปัญหาให้กับมนุษย์ ก็คือมุ่งหมายมุ่งมองไปที่การ เป็นนักกฎหมายหรือการเป็นทนาย ถ้ามีเราเพิ่มไปอีกคนหนึ่งในแวดวงของนักกฎหมาย คิดว่ามันจะช่วยสังคมนี้ได้อย่างไรครับ
ช่วยแน่นอนค่ะเพราะว่านักกฎหมายเป็นหนึ่งในสิ่งที่ต้องตัดสินระหว่างคู่กรณี ทั้งสองฝ่ายค่ะให้มีความ มา ดูว่าต่างฝ่ายต่างตกลงกันคือแบบยอมความกันประนีประนอมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะได้มีข้อยุติลงค่ะจะได้ลดปัญหาในการทะเลาะกันลงค่ะก็ช่วยเป็นตัวกลางในการแก้ไขปัญหาให้คนทั้งสองฝ่าย
อ่า
ยุติความขัดแย้งกันค่ะ
ก็ ไม่ได้ว่าทนายหรือว่านักกฎหมายนะ บางทีชาวบ้านเขาบอกว่าทนายเนี่ยกินสองข้าง <laughs> เล่นทั้งฝ่ายโจทก์ด้วยเล่นทั้งจำเลยด้วยเราจะเป็นแบบนั้นไหมครับ
ไม่แน่นอนค่ะเพราะว่า ตั้งใจไว้แล้วค่ะว่าจะเป็นคนที่มีความยุติธรรมค่ะเพราะว่าใช่ค่ะกฎหมายเขาสอนมาแบบนี้จริงๆค่ะ
เนาะ นี่ทุกวิชาชีพนะ
ใช่ค่ะ
ก็ต้องมีหลักยึดหลักคิด
ค่ะ
ได้บอกชี้ไว้ บริษัทที่ถือว่ายักษ์ใหญ่ ปีนี้รวยเป็นอันดับ2ของประเทศไทย แล้วก็ครองธุรกิจไว้ ได้เรียกว่าเบ็ดเสร็จ บอกไว้ว่า เกษตรกร หรือการทำงานอะไรก็ตามแต่จะประสบความสำเร็จได้ หนึ่งต้องมีทุน นะครับมีทุน มีเทคโนโลยี แล้วก็ อีกตัวหนึ่งจำไม่ได้แต่ตัวสุดท้ายก็คือ การจัดการ ทุนเทคโนโลยี การจัดการ ขาดไปตัว <laughs> ทีนี้น้องก็เรียนเรื่องการจัดการ การจัดการในความหมายที่น้องมาเรียนเนี่ยนะ มันจะช่วยชีวิตเราได้อย่างไรครับ
เ
คำถามนี้ช่วยได้เยอะเลยครับการจัดการไม่ว่าการจัดการทางด้านทรัพยากรมนุษย์การจัดการเรื่องของทรัพย์สินส่วนตัวทรัพย์สินธุรกิจและการจัดการเรื่องการเกษตรมันเป็นอะไรที่ว่ามันช่วยได้เยอะครับเพราะว่าเราจะรู้ว่าต้นทุนมาจากไหนการส่งออกไปยังไงแล้วก็เราจะบริหารจัดการแบบไหนเพื่อเกิดผลกำไรที่ดีในธุรกิจของเราครับ
อ๋อเมื่อกี้ลืมไปตัวหนึ่งตลาด <laughs> ทุนตลาด เทคโนโลยีแล้วก็การจัดการ ทีนี้ เกิดผัวเมียทะเลาะกันเราจะไปจัดการได้ไหม
เรื่องนี้มันอยู่ที่คนสองคนครับให้เขาไกล่เกลี่ยกันเองดีกว่าผมว่า
<laughs> คนที่สามารถยุ่งไง
ใช่ครับคุณสามยุ่ง
<laughs> ยกเว้นมาขอความช่วยเหลือ นะอ๋อการจัดการต้องอยู่ทุกที่แม้แต่บ่อเจ้าพระยาแห่งนี้นะ จัดการไม่ดีเดี๋ยวไหลลงน้ำ <laughs> ออกกรุงเทพ ต้องบอกว่านะครับ น้องๆนักศึกษาเหล่านี้ มีอนาคตได้ก็โดยการถ่ายทอด วิชาความรู้องค์ความรู้ที่คณาจารย์ได้สั่งสอนแล้วก็สั่งสมให้ วันนี้ต้องถามอาจารย์ว่า เราหวังว่าน้องๆเหล่านี้ เมื่อจบไปจากที่นี่แล้วนะเขาจะไปทำอะไรให้กับประเทศไทยเรา ได้ครับ
อ๋อค่ะ ในส่วนของมหาวิทยาลัยเจ้าพระยานะคะต้อง นำเรียนว่าทางท่านผู้ก่อตั้งมหาวิทยาลัยเจ้าพระยาและรวมถึงนโยบายของท่านอธิการบดีนะคะก็ให้ทางคณาจารย์ของเราทุกคนเนี่ยได้ดูแลนักศึกษาทุกคนเหมือนลูกและศิษย์เพราะฉะนั้นคำนี้เนี่ยนอกจากเราจะ สร้างในเรื่องขององค์ความรู้ให้เขาเพื่อที่เอาไปประกอบอาชีพในอนาคตได้แล้วเนี่ยเรายังหล่อหลอมในเรื่องของการเป็นคนดีนะคะท่านอธิการบดีท่านย้ำตลอดว่านักศึกษาของเราเนี่ยต้องเก่งและดีเพราะนั้นเนี่ยพอเก่งแล้วก็ต้องมีความดีด้วยเราก็มีการสอนในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมให้เด็กในเรื่องของการตอบแทนสู่สังคมที่ ลูกๆของเราเนี่ยจบไปแล้วต้องไปอยู่ในสังคมนั้นๆนะคะเพราะนั้นเนี่ยตรงนี้ให้เชื่อมั่นได้ว่าลูกของเราทุกคนเนี่ยนอกจากจะไปสร้างประโยชน์ให้กับสังคมในเรื่องขององค์ความรู้แล้วเนี่ยยังในเรื่องของด้านการหล่อหลอมความดีตรงนี้ไปสู่สังคมด้วยนะคะก็ได้ทั้งสองอย่างค่ะ
ได้ ต้องถามท่านผู้อำนวยการนะครับว่า วิริยาลัยแปลว่าอะไรครับ
ครับก็วิริยาลัยนะครับก็เป็น สร้อยนามสกุลนะครับ
อ๋อ
ส่วนหนึ่งของท่านผู้ก่อตั้งวิทยาลัยนะครับคือสิริวิริยกุล นะครับซึ่งมีความเป็นสิริมงคลนะครับเราก็เลยนำมาตั้งเป็นชื่อสถาบันการศึกษาแล้วก็ถือว่าเป็นสถาบันการศึกษาด้านอาชีวศึกษาเอกชนที่เก่าแก่ของจังหวัดนครสวรรค์
อ๋อ
44 ปีนะครับที่สร้างเยาวชนนะครับไปสู่สังคมนะครับไปรับใช้สังคมในแวดวงต่างๆอย่างมากมายนะครับลูกศิษย์ของเรานะครับก็แล้วก็เราก็ ภูมิใจที่เราได้สืบสานเรามีสถาบันการศึกษาต่อเนื่องนะครับในระดับ ปริญญาตรีโทเอกก็คือมหาวิทยาลัยเจ้าพระยานะครับซึ่งก็เป็นที่ปรึกษางานด้านวิชาการให้กับทางวิทยาลัยด้วยนะครับก็เดินไปเคียงคู่กันนะครับที่จะสร้างบัณฑิตนะครับต่อยอดไปรับใช้สังคมต่อไปครับ
เนาะ เป็นส่วนหนึ่งของการร่วมกัน สร้างสรรค์ชาติบ้านเมืองนี้นะครับ เหมือนสายน้ำเจ้าพระยา
ใช่ครับ
นะครับที่ก่อกำเนิดแล้วก็ไหล
ครับ
หล่อเลี้ยงผู้คน ตลอดไป
ครับผม
นะครับ นักศึกษาที่ยืนอยู่เนี่ยฮะทั้งชายทั้งหญิง ปรากฏว่ามีอยู่คนเดียวนะฮะ ที่พอจะไปประกวดนางงามได้ เมื่อกี้ยิ้มไม่หยุดเลยอะ คนไหนฮะ ใกล้ๆอาจารย์นะ แค่ รับแขกดีมาก ก็ต้องบอกว่าคนที่ มี ความสามารถนะครับที่ทางมหาวิทยาลัยเจ้าพระยามองเห็นนะครับก็ต้องดึงเข้ามาเพราะว่าแต่ละคนนั้นก็มีประสบการณ์ที่แตกต่างกันไป ก็เหมือน เส้นของสายน้ำสี่สายที่มารวมเป็นเจ้าพระยานะครับแต่ละเส้นล้วนมีความหมายและวันนี้หนึ่งในนั้นก็คือพี่สาโรจน์ก็เข้ามาช่วยมหาวิทยาลัยเจ้าพระยาทำให้เลือดของมหาวิทยาลัยเจ้าพระยานั้นเข้มข้นขึ้นเพราะพี่เขาก็เป็นส่วนหนึ่งของกระบอกเสียง ในอดีตของกรมประชาสัมพันธ์มาแล้วนะฮะพี่ช่วยอะไรบ้างให้มหาวิทยาลัยเรานะฮะ
ในฐานะของผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัยเจ้าพระยานะครับ เราก็ทำหน้าที่ช่วยงานด้านประชาสัมพันธ์ของมหาวิทยาลัย แล้วก็งานประชาสัมพันธ์ของรัฐในอดีตนั้นผมเคยทำหน้าที่โฆษกพิธีกร ในงานรัฐพิธีต่างๆก็เอาความรู้ความสามารถด้านนั้นมาใช้ในด้านการเป็นโฆษกพิธีกรของมหาวิทยาลัยในโอกาสสำคัญเช่นคณะผู้บริหารของวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร เดินทางผ่านมาแล้วก็ว่ามาแวะรับประทานอาหารที่คอนเวนชั่นฮอลล์ศูนย์ประชุมมหาวิทยาลัยเจ้าพระยาซึ่งเป็นศูนย์ประชุมที่ใหญ่ที่สุดในนครสวรรค์นะครับแล้วก็ทุกโอกาสทางจังหวัดก็จะมาขอใช้สถานที่ที่เราเนี่ยเป็นที่ต้อนรับแขก ท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชาเดินทางมาตรวจ สถานที่ตรวจงานในต่างจังหวัดสมัยที่เริ่มรับตำแหน่งนะครับก็ใช้สถานที่ของเราเนี่ยเป็นศูนย์กลางในการประชุมสัมมนาแล้วก็ ออกตรวจสถานที่ในนครสวรรค์บ้านเรา นะครับแล้วก็ทำหน้าที่เป็นบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ สวรรค์นิวออนไลน์ซึ่งเป็นหนังสือพิมพ์ที่ยาวนานมาก หลายสิบปีแล้ว ปัจจุบันขึ้นออนไลน์เป็นบรรณาธิการหนังสือพิมพ์แล้วก็เขียนบทความ เขียนข่าวตรวจข่าวทั้งเล่มนะครับ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือนำข่าวดีๆของมหาวิทยาลัยเจ้าพระยาเนี่ยกระจายออกสู่สังคมให้กว้างที่สุดโดยเฉพาะในแวดวงการศึกษาเพราะว่าที่นี่มีสถานที่ อันสัปปายะ สว่างสะอาดสงบ แล้วก็เปี่ยมไปด้วยครูบาอาจารย์ที่มีวิชาความรู้ที่พร้อมจะให้ศิษย์ ได้เป็นผู้ที่มีวิชาความรู้มากมาย แล้วก็ ที่นี่เป็นมหาวิทยาลัย ผมเชื่อว่าเป็นมหาวิทยาลัยเอกชนแห่งเดียวที่มีทุนการศึกษาให้กับลูกๆปีละมากที่สุดในประเทศไทย ปีละ9 ล้าน 10 ล้าน เป็นเวลาประมาณ 25-26 ปีมาแล้วครับ เพราะฉะนั้น เมื่อลูกหลานของท่านได้เข้ามาสู่อ้อมกอดของท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยเจ้าพระยาดร.ดารัตน์สิริวิริยกุลวิภาตกลัดแล้วเนี่ย ท่านสบายใจได้ว่าลูกหลานของท่านที่ตั้งอกตั้งใจศึกษา มีความประพฤติดีกิริยามารยาทงาม ซึ่งจะงามด้วยการอบรมสั่งสอนของครูบาอาจารย์ที่นี่ด้วย จะได้จบการศึกษาไปอย่าง สง่างาม แล้วก็เปี่ยมวิชาความรู้ที่จะออกไปรับใช้สังคมได้อย่าง ภาคภูมิใจ แล้วก็เป็นชื่อเสียงของนครสวรรค์บ้านเราครับ
ต้องบอกว่าพื้นฐานนะ ของมนุษย์ทุกผู้ทุกคนในโลกนี้ก็คือ การศึกษา แล้ว เมื่อสักครู่นี้ท่าน อธิการบดีมหาวิทยาลัย เจ้าพระยา ท่านก็บอกว่าท่านอยากให้การศึกษา กับนักศึกษาเหล่านี้และท่านบอกว่าพวกเขาเนี่ย รักเสมือนลูกเรารักเขาเสมือนลูก
ค่ะ
ไม่คิดเอากำไรจากเขา
ค่ะ
แต่เราจะเอากำไรที่เรามีในชีวิตเนี่ยมาให้เขา
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
อยากให้ท่านพูดตรงนี้นะครับ
อ๋อค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะก็ดีใจนะคะที่คุณคำรณ ซึ่งถือเป็นสื่อมวลชนที่คนติดเยอะมากเลยนะให้ความสำคัญกับการศึกษานะคะคือเรื่องของการศึกษาเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่สุดอย่างที่ได้บอกแล้วตรงนี้ค่ะเป็นหลักการหรือว่าเป็นเจตนารมณ์เลยค่ะที่คุณพ่อ คุณแม่นะคะของดิฉันนะคะได้สร้างมหาวิทยาลัยเจ้าพระยาแล้วก็วิทยาลัยอาชีวศึกษาวิทยาลัยนครสวรรค์ขึ้นก็ด้วยเหตุและด้วยวัตถุประสงค์นี้นะคะคือ จริงๆก็คือบอกว่าเราเนี่ยต้องให้การศึกษาของเรานะให้ลงไปที่เพื่อนมนุษย์ทั้งหลายเท่าที่จะทำได้โดยเฉพาะในต่างจังหวัดซึ่งอย่างสมัยก่อนเนี่ยเรื่องของการมาเรียนหนังสือถึงระดับมหาวิทยาลัยระดับ อะไรเรียกว่าอาชีวะอะไรอย่างเงี้ยยังอาจจะเป็นเรื่องยากนะคะเพราะฉะนั้นก็ให้สร้างมหาวิทยาลัยดีๆวิทยาลัยดีๆให้เขานะก็คือตั้งหลักเลยว่าต้องให้สร้างตรงนี้เพื่อให้ลูกหลานของคนธรรมดาในแผ่นดินของเราได้มีโอกาสเรียนหนังสือจนจบปริญญาตรีนะคะหรืออย่างน้อยก็อนุปริญญานะคะโดยที่ ไม่แลกใบปริญญาบัตรกับ โฉนดที่นาของพ่อแม่ผู้ปกครองไม่ต้องแลกความสำเร็จรอยยิ้มของวันที่เขารับปริญญาอะไรอย่างเนี้ย กับ น้ำตาไม่รู้กี่หยดของคุณพ่อแม่ของผู้ปกครองกว่าที่ลูกจะจบการศึกษานะคะมันน่าจะเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องมีสิทธิ์ตรงนี้นั้นมหาวิทยาลัยเจ้าพระยากับวิทยาลัยอาชีวศึกษาวิทยาลัยนครสวรรค์ก็เกิดขึ้นด้วยเจตนารมณ์ตรงนี้อย่างแท้จริงนะคะตั้งแต่เมื่อ20 กว่าปีก่อนนะมหาลัยนี่เกิดที่หลัง วิทยาลัยเขาเกิดก่อนมา40 กว่าปีแล้วนะคะแต่ว่าตลอดเวลามาแล้วก็จะตลอดไปก็จะอยู่ในปณิธานอยู่ในหลักการจัดการศึกษาอย่างนี้ค่ะจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงนะคะค่ะ ค่ะแล้วก็ไม่ใช่แค่เรื่องของการดูแลการสร้างมหาวิทยาลัยให้ทุกคนมีโอกาสเรียนเท่านั้นนะคะซึ่งอันนั้นหมายถึงการให้ทุนการศึกษาการช่วยเหลือดูแลทุกอย่างไม่มีวันทิ้งเขานะแต่ว่า ไม่ใช่แค่ทุนนะไม่ใช่แค่การอุปถัมภ์ดูแลแต่ยังหมายถึงใจที่เราให้เขานะนั่นก็คือเราถือว่าเด็กๆทุกคนเป็นไม่ใช่แค่ลูกศิษย์น้อยเกินไปสำหรับเรานะคะเราถือว่าเด็กๆทุกคนคือลูกและศิษย์ของเรานะคะนั้นพอถือว่าเป็นลูกเป็นศิษย์เนี่ยมันจบนะคือมันรวมเอาของสูงสุดนะมาเนี่ยมาของโลกเนี่ยว่าอย่างนั้นอย่างได้ว่าความเป็นพ่อแม่แล้วก็ความที่เป็นศิษย์กับครูเนี่ยถ้ามารวมกันเนี่ยมันก็เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับการดูแลเด็กๆนะคะ
มหาวิทยาลัยเจ้าพระยาเราต้อง
เปี้ยงปังดังโดน
เปี้ยงปังดังโดน การศึกษานำพาเยาวชน เพื่อให้หลุดพ้น ไม่ทุกข์ ถิ่นฐานเติบโตความคิด สร้างชีวิตให้เบิกบานไม่อายเพื่อนบ้านเราเตรียมการรากฐานไว้ดี ตาดาตาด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 า ดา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  การศึกษาไทยในจังหวัดนครสวรรค์ไม่น้อยหน้าใครใช่ไหมครับ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง